มาแล้วจ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนๆมาดูไอ้นี่ ที่ป้าอ้อย ป้าจอมฟังไว้อะเนาะลุ้นต่อๆไปนี่มันขึ้นมาแล้วนี่เหี่ยวเลยเอาอ้อมาจากตู้อบแป๊บเดียวเพื่อนๆนี่ สหัสเดชะป้าอ้อยนี่เพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวต้องไปใส่ตู้อบไว้ไหมนี่ก็นั่นแหละใส่ไว้ลองดูนี่เพื่อนๆโอ้มันก็โตไวจริงๆนี่เพื่อนๆนี่มันขึ้นแล้วแต่มันเหี่ยวเนี่ย โอ้โหอ้อมา10 นาทีเองเพื่อนๆ เนี่ยนี่คือสหัสเดชะนี่เอามาให้ดูนะจ๊ะเพื่อนๆแต่ก็ค่ายได้แต่เดี๋ยวไปใส่ตู้อบไว้ก่อนต้องอีกเป็นอาทิตย์นึงนะนี่รากเดินดีมันเดินไวนะเพื่อนๆลองตู้อบไหมไง ที่ป้าอ้อยบอกแล้วนี่เพื่อนๆโอ้โหห้าจะตายม้านางพิมพ์หรือไก่สุดสงวนไม่รู้อะ แต่ได้มาในนามม้านางพิมพ์นั่นแหละเพื่อนๆมี4ต้นนี่เพื่อนๆเอาออกมาจากตู้อบ <laughs> ฟังพร้อมกันอันนี้แหละ อันนี้ยาวกว่าอันนี้เล็กกว่าแล้วแต่น้องเพื่อนเนาะ และอันนี้อะไรก็ โอ้กำลังขึ้นไล่เนาะอันนี้น่าจะเป็นเพชรพันล้านเลยที่เพื่อนๆที่ใช่ไหม นี่แหละเพื่อนๆเนี่ยป้าอ้อยเอามาให้ดูเอามาให้ดูเอามาให้ดูแต่ยังไม่ค่ายหรอกเอามาให้เพื่อนๆดูก่อนว่าเนี่ยแหละไอ้ตู้อบกล่องโฟมเพื่อนๆมันก็ใช้ได้เหมือนกันเนี่ย ไม่ต้องไปซีเรียสนี่ โอ้โหเดี๋ยวเหี่ยวเดี๋ยวต้องเอาน้องๆรีบไปอบก่อนนี่เห็นปะใกล้ราชาเนี่ยที่ป้าจอมไปฟังไปเมื่อนี้นี่มันก็ขึ้นไว้เนี่ย รากเลิกเดินดีแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยที่ป้าอ้อยเอาแก้วข้าวๆเพื่อจะได้ให้เห็นรากด้วยแหละเพื่อนๆนี่ เนี่ยคือบอนฟอมกอแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นไม้ป้าก้านดำนี่เห็นไหมผ้าไว้ตั้งนานไม่ขึ้นพอไปใส่ตู้อบไว้นี่เพื่อนๆมันยาวอีกแล้วก็มีอีกนะตั้งหลายต้นแต่มันเพิ่งจะขึ้นยังไม่ผลปากอย่างนี้ป้าอ้อยก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูนี่เพื่อนๆเอามาอัปเดตให้ดูว่าไอ้ตู้อบกล่องโฟมอะมันก็ใช้ได้เพื่อนๆถ้าใครไม่มีตู้อบใหญ่ๆนะก็ลองกล่องโฟมอะกล่องโฟมที่ไม่ใช้แล้วที่แบบ เขาซื้ออาหารทะเลมาค่ายแล้วอะไรเนี่ยลุงเขาก็เลยไปนี่มา ไม่ได้ว่าไปข้อฟรีหรอกไปตอนแรกก็เข้าให้มาฟรีแต่นี้ก็เกรงใจก็เขามีลูกอ่อนก็ซื้อนมมาให้เขามั่ง <laughs> มีขนมก็ไปให้เขามั่งแล้วป้าอ้อยก็เย็บกระเป๋าไปให้เขามั่งเมื่อวันแรกกันอย่างเงี้ยเขาก็ให้มาเพื่อนๆก็เลยเอามาทำมาให้ไอ้นี้เนาะให้มันมีประโยชน์ แล้วก็นี่คือทับทิมเม็ดใหญ่เพื่อนๆอันเนี้ยค่าย ใครสนใจก็ทักป้าอ้อยมาจ้ะอันเนี้ยค่ายทับทิมเม็ดใหญ่เนี่ยค่าย แล้วก็หนุมานออกศึกจะมีอยู่ต้นหนึ่งก็ค่ายเพื่อนๆถ้าใคร จะรับก็ทักมาหน้าวันนี้ป้าอ้อยก็จะพามาค่ายนี่แหละมาค่ายต้นไม้เพื่อนๆที่ยังมีอยู่แล้วก็นี่ห้องยกมีเพื่อนท่ามห้าอยู่แต่จำไม่ได้ว่าไข่ นี่นะยังอยู่นะจ๊ะห้องยกต้นใหญ่ใส่แม่พันธุ์เลยนะเพื่อนๆมีหัวนะจ๊ะแต่ไม่ต้องถามว่าเล็กหรือใหญ่ไม่รู้ แต่บอนที่ร้านอันนี้ป้าอ้อยไปรับมาก็อย่างที่เห็นนะที่ป้าอ้อยรับมาแล้วก็มาผ้าหัวเพื่อนๆดูว่าเขามีหัวจริงๆเพื่อนๆใหญ่บ้างเล็กบ้างตามแต่ต้นของมันต้นพันธุ์ของมันนะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะ ใครจะรับก็ทักมา แล้ววันเนี้ยไอ้ลูกไม้ต้นเล็กต้นน้อยอะไรนะก็ค่ายหมดไปแล้วล่ะเพื่อนๆก็คือไม่มีแล้วล่ะ เดี๋ยวโอ๊ยหมดแล้วหมดแล้วลมพัดเข้าไปอ้อยหมดเลยปึ๊บ ป้าอ้อยเอาลงก้อน ค่ายหมดไปแล้วนะเพื่อนๆไอ้ ลูกไม้ต้นเล็กๆนั่นนะ ค่ายเกี้ยงค่ายเกี้ยไปหมดแล้วแต่เนี้ยป้าอ้อยก็รับมาใหม่เนี่ย ก็จะมีประมาณนี้เพื่อนๆเนี่ยลูกไม้เห็นไหมสีสวยๆอย่างเงี้ยมาอีกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ80 บาทสองต้น150ถ้า3ต้นก็คือ200เพื่อนๆถ้าเกิดใครอยากรับก็ทักป้าอ้อยมานะจ๊ะทักป้าอ้อยมาได้ป้าอ้อยก็รับมาอีกวันเนี้ยเนี่ย นี่ก็ไม่เห็นปะเนี่ยเมื่อนางเก่าสุริยาเลยเริ่มกัดซี่ชมพูน้อยๆแล้วเห็นไหมต้นนี้ เนี่ยเพื่อนๆ80 บาทต้นเดียว80สองต้น150 3ต้น200มีไล่ซี่รากสั้นจะเพื่อนๆนี่เห็นไหมมีเยอะมีเยอะวันนี้ป้าอ้อยเอามาจะไม่มีเยอะค่ายหมดแล้ว <laughs> เอามาวันนี้โอ้โหเอามา40ต้นได้มั้ง เนี่ยเลือกสักถึง20ป่ะไม่รู้ลุงเข้าค่ายอยู่หน้าบ้านนี่แหละพอดีมีคน เข้ามา เอากางเกงเพื่อนๆป้าอ้อยก็ตัดเป็นเนี่ยแหละเศษผ้าเงี้ยเป็นผ้าต้อผ้าต้อเงี้ยพอดีเขาสร้างไว้ไง ป้าอ้อยก็เลยเย็บค่ายตัวละ70 บาท ว่าจะเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนี่แหละก็จะค่ายด้วย <laughs> คู่กับบอนซี่เพื่อนๆก็มีอาชีพเย็บผ้าให้ ก็เลยเลยไม่ได้ค่าย <laughs> เข้ามาซื้อที่บ้านค่ายหมดไปแล้ว ไอ้ห้องยกนี่ก็ค่ายนะจ๊ะอย่าลืมบอกไปแล้วเนาะ เนี่ยแล้วลูกไม้เนี่ยก็คือเนี่ยลูกไม้ก็เพื่อนๆถามว่าให้โตขึ้นอ่ะมันจะเป็นยังไงหรือว่าจะยังไงเลี้ยงมันจะโตไหมนี่ไงป้าอ้อยก็รับมาทั้งซ่อง นี่คือลูกไม้เพื่อนๆเนี่ยก็ถามว่าป้าอ้อยเอามาก็คือ เอามาให้เพื่อนดูเนี่ยถ้าใส่เนี้ยเนี่ยให้ป่ะเพื่อนๆเนี่ย ใส่นี้นี่เพื่อนๆดูเห็นไหมนี่ เนี่ย300เพื่อนๆลูกไม้ ใส่ตั้งแม่เลยนะ ไซส์มันเท่ากับไอ้ที่กระถางที่มีชื่อที่ป้าอ้อยค่าย500 บาทอะต้นมันจะไปดูกระถางเพราะว่ากระถางเขาบอกกระถางไม่มีถ้าใส่ต้นใหญ่แล้ว มันเปลืองพื้นที่ของเขาไงจ๊ะนั่นแหละเนี่ยจะถามว่ามีคนรับแล้วด้วยนะเนี่ยมีคนรับแล้วจ๊ะ นี่เนี่ยให้ป้าเพื่อนๆเนี่ยใบมันจะกลางนี่คือลูกไม้นะจ๊ะลูกไม้ทางนั้นเลย เนี่ยไซส์นี้จะ300ถ้าเกิดใคร จะรับก็ทักป้าอ้อยมาแต่รอบนี้ก็เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆพอมีคนถามห้านี้300นะ เนี่ยไซส์นี้300เพื่อนๆใครจะรับก็ทักมาถ้ามาลูกไม้โตขึ้นจะเป็นยังไงนี่แหละไอ้แดงๆมันก็แล้วแต่เพื่อนๆว่ามันจะกัดแบบไหนซี่แบบไหนแต่เนี้ยป้าอ้อยก็ให้ดูเนี่ยรูปร่างอย่างเงี้ยนะนี่นะจ๊ะ สาย300พอดี ก็เอาลงคลิปเนาะ ต้นใหญ่อะ ว่าป้าอ้อยส่ง เอาคนนู้นก็ป้าอ้อยต้นใหญ่อะค่ายยังไงค่ายยังไงต้นใหญ่ก็ค่าย700นะเพื่อนๆ ก็หลับมา600แล้วก็ยังไม่รู้จะแพ็คยังไงคนก็ท่ามมาเยอะ นี่แล้ววันนี้ป้าอ้อยก็ไปเลยไปเอาเพิ่มมาอีกถ้ามันมีคนซื้อไหมก็ มีไล่คนเลยแหละนี่เนี่ยแต่ต้นเนี่ยป้าอ้อยไม่ค่ายหรอก อันนี้คือป้าอ้อยซื้อมา700เลยราคา700เลยเนี่ยเพื่อนๆถ้าจะค่ายก็ต้องค่าย800ก็มันลูกมันเต็มคอมาขนาดนี้เขาบอกถ้าเกิดปลายนี่นะเมื่ออะไรนะเกาะเพชร เกาะเพชรเกาะอะไรเจสซี่เพชรเจสซี่ ชอบมีเกาะเลยเลยเนี่ยเพื่อนก็ดูสิเนี่ย ตอนนี้ลูกเต็มคอหมดแล้วก็ก้านดำเนี่ยบอน ดูเนี่ย ก็700ป้าอ้อยก็เลยเอามาเลยอันนี้ป้าอ้อยว่าจะเลี้ยงเองนะจ๊ะเพื่อนๆไม่ค่ายหรอก จะไก่เอาก็จะ800อะแล้วแต่ไม่ว่ากันนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ <laughs> อ้าวมีหู้ด้วยเพื่อนๆมีหู้ใต้ใบ เพิ่งสังเกตนี่ลูกมันมีหู้ แม่มันนะแม่มันทำไมไม่มีหู้แต่ลูกเกิดไม่มีหู้ใบหนึ่งเพื่อนๆมีหู้ด้วยลูกมีหู้ ต้องแท้จะเป็นลูกอะไรแล้วนี่แล้วมันเนี่ยมันห่อเนี่ยเพื่อนๆใบมันเป็นเหมือนถ้วยอันเนี้ยเนี่ยมันเหมือนถ้วย ถ้าหมดเขาก็บอกเหมือนกันแหละว่าพ่อแม่ป้าอ้อยไม่จำเขาบอกเขาก็ของเขาก็เยอะเขาก็จำไม่ได้เหมือนกัน เนี่ยใบห่อใบถ้วยนี่นะจ๊ะลูกไม้เดี๋ยวป้าอ้อยจะให้ดูทีละต้น แล้วก็นี่ เพื่อนๆอยากเห็นว่ามันใหญ่แค่ไหนก็เนี่ย ก็ป้าอ้อยก็ให้เทียบกับตัวป้าอ้อยอึ๊บเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเห็นป่ะเล่า นี่แหละ ลูกไม้เนี่ยเห็นป่ะเพื่อนๆมีดอกมาพร้อมเลยนะจ๊ะเนี่ย มีดอกมาพร้อมเลยเพื่อนๆเนี่ยเห็นป่ะ แต่แข็งทั้งในนั่นแหละนั่นแหละเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยดูเอา นี่นะจ๊ะเนี่ย ใบจะใหญ่ใบหน้าใบกลม เนี่ยตั้ง ให้ดูกับป้าอ้อยเนี่ยเห็นป่ะ เพื่อนๆนี่นะ ลูกไม้ มันก็สวยดีเพื่อนๆเพราะพอดีมีคนถามแต่ป้าอ้อยว่ามันแพ็คยากไง แต่ก็จะพยายามนะจ๊ะ ยังไงก็จะพยายามอาจจะมีเช่านิดหน่อยก็รับได้ก็ไม่ว่ากันเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะส่งให้ แล้วก็นี้อีกหนึ่งต้น แต่ ไม่มีใคร เอฟมานะก็ไม่ได้ว่าหรอกนะจ๊ะเพื่อนๆพอป้าอ้อยก็ตั้งใจจะแบบว่า จะเอามาตั้ง <laughs> เพื่อเป็น ข้างพื้นล่างว่าให้มีต้นไม้ใหญ่ๆสวยๆแบบใครมาก็จะได้ว่ามีมันเข้าแล้วป้าอ้อยก็ชอบเพื่อนๆป้าอ้อยชอบเนี่ยใบที่มันดำๆแดงๆดูๆเนี่ยเขาบอกวันนี้แหละก็ลูกจอมทัพ ป้าอ้อยบอกเนี่ยใช่ลูกจอมทัพใช่มันเป็นเนี่ยมันมีเชื้อจอมทัพอยู่ โดยมากพวกใบกลมๆอะชุดเนี้ยจะเป็นเชื้อจอมทัพเชื้อมันดีจอมทัพมันแข็งแรงไงมีน้ำมันถึงได้ออกมาเป็นซี่อย่างนี้หมดเลย แล้วมันมีอีกต้นนึงนะเพื่อนๆใบนี่ห่อเป็นถ้วยเลยกลมบล็อกเลยแล้วต้นนั้นนะมันแพงเพื่อนๆมันตั้ง1,000ก็เลยไม่เอาหรอก เอาแค่นี้แหละ ตังได้เท่านี้นะเพื่อนๆ ก็ที่เพื่อนๆค่ายบ่อยเพื่อนๆไปนะเอฟหมดเลยยังไม่มีกำไรเลยไปเอฟลูกไม้มานี่แหละ <laughs> ลูกไม้ต้นใหญ่ <laughs> เนี่ยเพื่อนๆ ถ้าใครอยากรับก็ทักป้าอ้อยมาเนี่ยนะได้ ป้าอ้อยมี อึ๊บ โอ้โห อันนี้ โมโหลาน โอ้โหจะง่ายทองเพื่อนๆนี่ก็ลูกไม้อึ๊บเนี่ย เพื่อนๆนี่ลูกไม้เห็นปะ ดูการ โอ้โหไม่อยากจะขยับมันมีลูกด้วยนะเพื่อนๆมันมีดอกเนี่ย การยังกับไอ้นี่เลยออดแอดออดแอดเนี่ยห้าไม้คำก็ตำนี้แหละ ลักไอ้นี้ก้อนดีมั้งหงยกนี่ โหแบบว่ามันใหญ่มากเพื่อนๆเอ้ย เนี่ยใครสนใจก็ทักป้าอ้อยมานะจ๊ะ ลูกไม้ป้าอ้อยนี่แหละ อึ๊บ เดี๋ยวหงยกมันไม่เอ็นหรอกเดี๋ยวต้องเอาอันนี้ไว้ก่อน โอ้โหก็ การจะเอาไม่ไหวเพื่อนๆ <laughs> มันหนักการ เนี่ยเพื่อนๆนี่นะนี่คือตัวอย่างลูกไม้ป้าอ้อยแต่อันเนี้ยถูกน้อยเพื่อนๆเพราะว่าซี่ข้าวเนี้ย ถูกน้อยนะจ๊ะเพื่อนๆถ้าเกิดใครจะรับก็ซี่ข้าวเนี้ยก็ทักมาซี่ข้าวจะราคาถูกกว่าซี่แดงพูดง่ายๆว่าต้นนี้ก็คือ500 บาทแหละเพื่อนๆ เนี่ย500 บาทนะจ๊ะ ซี่ข้าว500นี่ใหญ่กว่าไอ้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ป้าอ้อยค่ายพวกมะขวานพวกอะไรนั้นเยอะ ต้องเท้าแหละเพื่อนๆนี่คือต้นหมาลูกไม้ คือแบบมันไม่สวยไงเพื่อนใบมันซี่ข้าวเขาก็เลยค่ายถูก เขาก็เลยให้ราคาถูก ถ้าเกิดอันนี้มันก็จะแพง นี่ ก็คือลูกไม้ นี่อีกต้นหนึ่งเห็นไหมอันนี้ใบมันซี่เขี้ยวเพื่อนๆเนี่ย500คู่หนึ่งก็1,100พูดถึงอ่ะป้าอ้อยรับมาคู่ละ900พูดตรงๆ เนาะ แต่อันนี้ก็ยังว้าเลย ค่ายบางทีก็ค่ายเอาบางทีก็ค่ายต้นนี้ถูกต้นนี้แพง เนี่ย500ใครจะรับก็เอามานะ500เพื่อนๆลูกเต็มคอนี่เห็นไหมถ้าแพ็คได้ก็จะแพ็คไปต้องไปห้าหลังใหญ่ๆใส่ตะกร้าก็ไม่มีตะกร้าอะไรจะมาสู้ขนาดนี้เพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวต้องลองดูมีเหี่ยวมั้งอะไรมั้งเพื่อนก็ไม่ต้องเสียใจนะเพื่อนๆเนาะเนี่ยถ้าเกิดขายได้ไปมีดอกทุกต้นเลยนะจ๊ะ ลูกไม้ป้าอ้อยนี่มีดอกทุกต้นเลยนะ เนี่ยนี่แหละคือลูกไม้ ถามว่า ลูกไม้น่ะเราไม่รู้หรอกเพื่อนๆว่าโตขึ้นน่ะน้องจะสวยแค่ไหนเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมล่ะ มันก็แล้วแต่เนี่ยใบเนี่ย ใบมันก็เหมือนพวกงาวกวนอูเหมือนอะไรแต่มันก็เนี่ยความแข็งแรงใช่ไหมมันก็แข็งแรง มันก็โดเด้ไปหมดนี่เพื่อนๆถ้าว่าต้นนี้ต้นเนี่ยแล้วป้าอ้อยชอบนี่ดูคอใบก็ยังมีซี่ขาวๆใบเปื้อๆ เนี่ยมันก็สวยตอนแรกๆป้าอ้อยก็ไม่ชอบหรอกลูกไม้อะบอกแล้วไปห้ามันนะมันเป้าหู้ทุกวันทุกครั้งที่ไป แล้วมันก็พาป้าอ้อยไปดูดงลูกไม้เพื่อนๆมันสวยนะมันมีแต่ใบใหญ่ๆอย่างนั้นทั้งนั้นเลย ป้าอ้อยก็เลยลองซื้อมาอย่างนั้นแหละที่ซื้อมาเมื่อวานนะต้นหนึ่งอะ เอามาตั้งมีคน F นะไม่ใช่ไม่มีคน F นะเพื่อนๆถ้ามาตั้งหลายคน แต่ป้าอ้อยกำลังเกี้ยงอยู่จะส่งยังไงนี่ก็เลยแนะนำเขาบอกให้เอาต้นเล็กนี่ดีกว่าไม่นู่นี่300คู่หนึ่งนี่600แล้วก็มี350คู่700ได้สองต้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยแนะนำเข้าเนี่ยเพื่อนๆดูลูกไม้เนี่ยแล้วใส่เนี้ย300เพื่อนๆ300ใครอยากได้ก็ทักมา นั่นแหละป้าอ้อยวันเนี้ยป้าอ้อยก็เลยมีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแค่นี้แล้วว่าเพื่อนๆลูกไม้ก็ แล้วแต่คนชอบแต่ป้าอ้อยก็ยังไงใจก็รักบอนโบราณเพื่อนๆชอบบอนโบราณชอบบอนเก้า ก็ยังสะสมบอนเก้าบอนโบราณ เมื่อวานที่ป้าอ้อยไปรับมาป้าอ้อยก็แบ่งค่ายนาย ตับวีรชนอะนายทองแก้วไป ต้นหนึ่งให้เข้าแล้วป้าอ้อยก็เอานายทองเม่นไหวหรือไงนี่แหละเพราะว่าอันนั้นมันมี5ใบไงเราก็ค่ายไอ้ใบเยอะๆเนาะราคามันเท่ากันเราของป้าอ้อยมันมีซี่ใบแล้วก็ซี่เมื่อมันจะเหี่ยวหน่อย ป้าอ้อยก็จะเอาไว้เอง เพราะว่าป้าอ้อยก็จะอย่างนี้แหละสะสมเอาไอ้คือกำไรก็ไปซื้อต้นไม้ที่ตัวเองนั้นมาสะสมเพื่อจะเอามาแบบขยายพันธุ์ไงเพื่อนๆจะแบ่งปันเพื่อนๆต่อไป แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยป้าอ้อยก็รับมาเพื่อจำหน่ายเพราะยังไงอะมันก็สวยไงยังกับของป้าอ้อยอะ เนี่ยมันก็จะเป็นบอนบ้านๆเงี้ยมันจะมีกลุ่มคนชอบบอนบ้านๆอะไรเงี้ยไหม ก็ยังมีท่ามาเลยนะแต่ป้าอ้อยนะไม่มีจำหน่ายออกไม่ทันเพื่อนๆ <laughs> ไม่รู้จะเอาอะไรมาค่ายเพื่อนๆแล้วเพื่อนก็รอว่าป้าอ้อยมีอะไรค่ายมั่งมีอะไรมั่ง จะเอาอะไรดีว่ามันก็เลยแนะนำบอกว่า นี่แหละป้าเอาลูกไม้ไปลองดูเดี๋ยวนี้ใครๆก็เล่นลูกไม้นะเพื่อนๆแล้วแต่ใจคนชอบนะจ๊ะไอเนี่ยป้าอ้อยไม่ว่าหรอกไม่ว่าใครทางนั้น แล้วแต่จะใครที่รักลูกไม้วันนี้ก็เอฟมาใครที่รักบอนมีชื่อก็นั่นแหละเมื่อกี้ไงที่ป้าอ้อยให้ดูนะเพื่อนๆก็ขายแต่ตอนนี้อยู่ในตู้อบอะป้าอ้อยต้องเอาออเย็นเนี่ยเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวให้มันแข็งแรงดีก่อนให้มันอยู่ข้างนอกดีก่อนที่ก็เขาบอกแล้วว่าถ้าในตู้อบมันก็ ต้องให้น้องชิน ก็ไม่เคยมีตู้อบเขาก็บอกว่าลองเพื่อนๆใช้กล้องโฟมนี่แหละถ้าต้นในสูงก็ใช้ซ่องชั้นแต่อันเนี้ยขนาดเนี้ยซ่องชั้นอยู่ได้เพื่อนแต่ถ้าลูกไม้ป้าอ้อยไม่ได้นะต้องใช้กล้องโฟมที่สูงอันเนี้ยซ้ำ <laughs> สูงถึงจะซ้ำลูกนะเพื่อนๆไม่งั้นเอาไว้ไม่อยู่นะเพื่อนๆ สุดท้ายเนี้ยป้าอ้อยก็มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแค่นี้นะจ๊ะมีต้นไม้ลูกไม้ มาแบ่งปันอีกเหมือนเดิม1ต้น80 บาท2ต้น150 3ต้น200เหมือนเดิมจ้ะเพื่อนๆ ใครอยากได้ต้นไหนอะไรก็ทักมาโทรมาหาป้าอ้อยหรือแอดไลน์มาที่เบอร์ 0981313432 นะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้ป้าอ้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาดูช่องป้าอ้อยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะ แล้วขอให้เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกคนจงมีความสุขคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาดังใจว่างเลยนะจ๊ะเพื่อนๆถ้าป้าอ้อยพูดผิดพลังพลาดประการใด หรือว่ามีคำพูดใดๆไม่ดีล่วงเกินเพื่อนๆไปก็ ขอให้เพื่อนๆให้อภัยป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ ป้าอ้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า